สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน สนทนาธรรมจากสวนเทวดาอริยะ มาพบกับทุกท่านแล้วนะคะ วันนี้ประจำวันพุธที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการทบทวนธรรมะดีๆในทางพระพุทธศาสนา จากหนังสือปุจฉาวิสัชนาธรรม ชมรมสมาธิวัดพระบาทบ้านพรุ เล่มที่แปด ครั้งที่สิบ วันนี้จะทบทวนเรื่องการหน่ายกาม ธรรมะดีๆดังกล่าวได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูง จากอาจารย์พ่อร้อยโทจรัสศรีรันเพชร และอาจารย์แม่พันตำรวจเอกหญิงนวลสมศรีรันเพชร ซึ่งท่านทั้งสองได้เขียน รวบรวมและเรียบเรียง โดยยึดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ และครูบาอาจารย์ ผ่านการปฏิบัติคือธรรมจริง นำไปสู่ข้อมูลและรายละเอียด ตามความมีเหตุและผลทุกประการ มอบไว้ให้ชมรมสมาธิวัดพระบาท บ้านพรุ ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติธรรม จึงกราบขอบพระคุณท่านด้วยความรัก และความเคารพเป็นอย่างสูง ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่าน สำรวมกาย วาจา และใจ ร่วมกันไหว้พระสวดมนต์พร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบนมัสการเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน เทพเทวาทุกท่าน สิ่งใดที่ได้กระทำผิดล่วงเกิน ขออโหสิกรรมด้วยเถิด สาธุ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหีติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคาลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ สวัสดีค่ะ วันนี้ครั้งที่สิบนะคะ ประจำวันพุธที่ห้าพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะทบทวนเรื่องการหน่ายกาม ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ ได้แนะนำสอนพระฝรั่งที่ได้มาพบสนทนา ภายในโบสถ์วัดเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานคร หลังจากท่านได้ปฏิบัติกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านพระครูปัญญาพรโสพล มหาอัมพันธ์บุญหลง จึงเห็นว่ามีความสำคัญมาก ได้ขออนุญาตจากท่านบันทึกไว้ พิมพ์แจกจ่ายแก่ลูกศิษย์ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนิกชน โดยท่านพระครูปัญญาพรได้พิมพ์ทั้งในด้านภาษาไทยอังกฤษไว้ ดังมีใจความดังนี้ กามฉันท์หรือกามตัณหาเกิดขึ้นจากความไม่ฉลาด หลงคิด เห็นอารมณ์ต่างๆเป็นที่ถูกใจและน่ายินดี สามารถข่มไว้ได้ด้วยวิธีทั้งหกดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพ่งใจให้เห็นอสุภารมณ์ คืออารมณ์ที่ปฏิกูล น่าเกลียดไม่งามของสังขารร่างกาย จนให้เกิดความเบื่อหน่าย คลายความรักใคร่ หายความกำหนัดยินดี สอง เพ่งพินิจพิจารณาความปฏิกูลของร่างกาย แยกออกเป็นอาการสามสิบสองที่เรียกว่า กายคตาสติภาวนา มีผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เอ็น กระดูก เป็นต้น สาม ใช้สติสำรวมอินทรีย์ เฝ้าระวังทวารทั้งหก คืออายตนะภายใน คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เมื่อได้ประสบพบเห็น รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ คืออายตนะภายนอก อย่าให้ความรักใคร่ กำหนัดยินดียินร้าย เกิดขึ้นภายในจิตใจ สี่ ให้รู้จักประมาณการบริโภคอาหาร อย่าให้อิ่มมากจนเกินไป จะเป็นเหตุให้เกิดความกำหนัดทางกายและลุกลามเข้าไปถึงจิตใจ ให้เกิดความเศร้าหมองด้วยฉันทราคะ ห้า ทำการวิสาสะคบหาสมาคม สนทนาปราศัย สนิทสนมคุ้นเคยกับกัลยาณมิตร เพื่อนผู้ดีงาม ที่จะชักชวนให้สนทนาไปในทางที่จะให้เสื่อมคลาย หายความรักใคร่ กำหนัดยินดี และยินร้ายในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ หก ฝึกฝนปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ตามไตรสิกขาคือ ศีล สมาธิ ปัญญา คืออริยมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐ หนึ่ง พยายามกำจัดตัดกิเลสเครื่องเศร้าหมองอย่างหยาบ ที่ล่วงออกมาทางกาย วาจา ด้วยศีล สอง พยายามกำจัดตัดกิเลสเครื่องเศร้าหมองอย่างกลาง คือนิวรณ์ทั้งห้า มีกามฉันท์ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกุจจะ วิจิกิจฉา ด้วยสมาธิย่นย่อ นิวรณ์ห้าลงเป็นสาม คือ หนึ่ง ราคะโลภะ สอง โทสะ สาม โมหะ หนึ่ง กามฉันนิวรณ์ ความพอใจในกามเป็นฝ่ายราคะ สอง พยาบาทนิวรณ์ ความครึ้งเครียดโกรธ เคือง เป็นฝ่ายโลภะ และที่เหลืออีกสามคือ ถีนมิทธะ ความหดหู่ง่วงเหงา อุทธัจจะ กุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญ และวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยทั้งสามนี้เป็นฝ่ายโมหะ สาม พยายามกำจัดตัดกิเลสอย่างละเอียดที่เกิดจากทิฏฐิความเห็นด้วยปัญญา ด้วยการพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงของสังขาร ซึ่งมีลักษณะเกิดขึ้น เสื่อมสิ้นกันไป ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา คือพระไตรลักษณ์ กามฉันท์หรือกามตัณหานี้ สลัดกำจัดตัดได้อย่างเด็ดขาด ต่อเมื่อเข้าสู่กระแสพระอนาคามิมรรค บรรลุถึงพระอนาคามิผล ท่านเจ้าคุณนรรัตนราชมานิต ต่อไปนะคะจะพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรม ควรอนุสติหลักสติปัฏฐานให้สติอยู่ณฐานที่ตั้งในร่างกายนี้อย่างมั่นคง เมื่อความตายมาถึง สติจะถูกอนุสติที่ระลึกรู้ เตือนสติได้ทันทีทุกขณะจิต ทำให้ผู้รู้บอกจิตตนให้เลือกได้ด้วยปัญญาอันชอบ ทุกขณะที่ตาย อนุสติในทุกขสัจและทุกขสมุทัยสัจคือ ทุกขสัจความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ ประกอบด้วย ชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ เจ็ดประการนี้คือสิ่งที่ควรรู้ และทุกขสมุทัยสัจ ความดับลงแห่งกองทุกข์ ประกอบด้วย ชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ ทั้งเจ็ดประการนี้เป็นสิ่งที่ต้องละ เมื่ออนุสติได้ทั้งเกิดขึ้นของทุกขสัจและการดับไปของทุกขสมุทัยอยู่เนืองเนือง ผู้ฝึกปฏิบัติพิจารณาภาวนาในสติปัฏฐานสูตรข้อหนึ่ง กายในกาย เช่น อานาปานสติบับ อิริยาบถบับ สัมปชัญญะบับ ธาตุบับ และอสุภบับ สะสมความเอื่อมระอา ความไม่น่าอภิรมย์ ความเบื่อหน่าย เป็นนิพพิทาญาณขึ้นพร้อมแล้ว การดับไปด้วยการคลายความกำหนัดในกามตัณหาลงได้แล้ว ย่อมไม่กลับมาเกิดในวัฏฏะสงสารเสียได้ อนุโลมให้ข้ามพ้นความเป็นปุถุชน เป็นการดับกลางสายของปฏิจจสมุปบาท คือดับท่ามกลางสู่ความเป็นอริยบุคคลในเบื้องบนได้ เพราะว่าได้ดับไม่เหลือ ทุกขสมุทัยสัจ ดับตัณหา ดับอุปาทาน ดับภพ ดับชาติ ดับทุกขสมุทัยสัจได้สิ้นได้หมดสิ้นไม่เหลือแล้ว กล่าวแล้วนั้น จิตคือผู้รู้จะรู้เอง เห็นเองตามความเป็นจริง ด้วยสัจจะความจริงในอริยมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐ คือองค์ปัญญา ที่เมื่อได้ปฏิบัติในมรรคผลในเบื้องบน หรือในขณะดำรงชีวิตในขันธ์ห้า ต่อไปผ่านการเจริญให้มาก ทำให้มาก ในทางมัชฌิมาปฏิปทา สะสมสัมมาทิฏฐิ ให้สัมมาสังกัปปะ ได้ดับในดำริสาม คือดับกามฉันทราคะ ดับความพยาบาท และดับความเบียดเบียน ทั้งหมดในจิต ไปถึงดับไม่เหลืออีกแล้ว คือดับอวิชชาด้วยอริยมรรค ด้วยอริยมรรคสัจ อันเป็นการดำเนินงานของจิตในอริยสัจสี่ได้บริบูรณ์ ในมรรคสี่ผลสี่ มีสี่คู่แปดจำพวกในเบื้องปลาย คือดับอวิชชา ดับไม่เหลืออีกเลย เป็นขั้นสุดท้าย ก่อนจิตดับขันธ์สู่พระนิพพาน อนุสติสิบที่กล่าวแล้วในการสนทนาธรรม ณ สวนเทวดาอริยะเมื่อวานนี้นั้น ควรปฏิบัติเนืองๆ เพราะว่าอนุสติคือสิ่งเตือนสติในขณะตาย สุดท้ายนั้นสำคัญ สิ่งที่ได้อนุสติไว้จะเตือนสติในขณะเข้าภวังคจิต ขณะกำลังจะตายให้จิตเลือกทางเดินต่อไป หลังจากตายจิตเลือกได้ เพราะว่ามีสติเป็นตัวเตือน แต่อนุสติจะเตือนสติให้เตือนจิต ถ้าไม่อนุสติบางทีในขณะนาทีวิกฤต ขณะตายมีทุกขเวทนามาก อาจทำให้ขาดสติ สติก็จะพลาดโอกาสที่สติทำงานไม่ทัน ในนาทีวิกฤต เป็นวินาทีที่สำคัญที่สติต้องเตือนจิตให้ทัน อนุสติเป็นสิ่งเตือนจิต อันนี้พบแล้ว เห็นแล้ว จากประสบการณ์ของอาจารย์พ่อ ในขณะตายจิตเข้าภวังคจิต ก่อนจิตจะออกไปจากร่างกายนั้น สติจะเตือนจิตเป็นครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายที่สติจะเตือนจิตได้ ในขณะตายคือเตือนในภวังค์ขณะตาย การเตือนเป็นการให้จิตคิดและทำในสิ่งที่ดีที่สุดในขณะนั้น จึงมีความสำคัญด้วยประการฉนี้ อันนี้คือมรณสติที่ต้องอนุสติให้เนืองเนือง เพื่อใช้เพื่อให้ใช้วินาทีทองของการตาย ให้เกิดประโยชน์อันแท้จริงเป็นสัจจะสุดท้าย ในอริยสัจสี่ของการตาย ต่อไปนะคะจะพูดถึงเรื่องบุพนิมิตแห่งมรรคจิต คือธรรมที่เป็นเครื่องหมายว่ามรรคมีองค์แปดจะเกิดขึ้นแก่ผู้นั้น หนึ่ง กัลยาณมิตตตา ความมีกัลยาณมิตร มีมิตรที่ดี คบหาคนที่เป็นแหล่งแห่งปัญญา และแบบอย่างที่ดี สอง ศีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล การทำศีลให้ถึงพร้อม ตั้งตนอยู่ในวินัยและมีความประพฤติทั่วไปดีงาม สาม ฉันทะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยฉันทะ การทำฉันทะให้ถึงพร้อม ความใฝ่ใจอยากจะทำกิจและหน้าที่ และสิ่งทั้งหลายที่เกี่ยวข้องให้ดีงาม ความใฝ่รู้ใฝ่สร้างสรรค์ สี่ อัตตสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยตนที่ฝึกไว้ดีแล้ว การทำตนให้ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติของผู้ที่พัฒนาแล้วโดยสมบูรณ์ ทั้งด้านกาย ศีล จิต และปัญญา ห้า ทิฏฐิสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ การทำทิฏฐิให้ถึงพร้อม การตั้งอยู่ในหลักความคิดความเชื่อถือ ที่ถูกต้องดีงาม มีเหตุผล หก อัปปมาทสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท การทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม เจ็ด โยนิโสมนสิการสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยโยนิโสมนสิการ การทำโยนิโสมนสิการให้ถึงพร้อม ความฉลาดคิดแยบคายให้เห็นความจริงและหาประโยชน์ได้ เมื่อใดทำที่เป็นบุพนิมิตเจ็ดประการนี้ แม้อย่างหนึ่งอย่างใดเกิดมีในบุคคลแล้ว เมื่อนั้นย่อมเป็นอันหวังได้ว่าเขาจะเจริญ พัฒนาทำให้มาก ซึ่งมักมีองค์แปดคือจะดำเนินก้าวไปในมัชฌิมาปฏิปทา การพิจารณาภาวนาเป็นวิปัสสนึก คือใช้สติ นึกคิดเป็นระลึกรู้ลงไปที่สิ่งที่คิด เกิดการคิดคือจิตคิด คิดไปตามที่สตินึก สตินึกไปที่ของจริงเป็นนิมิตก่อนสติทำให้จิตคิดบนของจริงนั้น จิตคิดตามด้วยจิตมีพลังจิต จิตเป็นสมาธิมีอารมณ์อันเดียวในสิ่งที่จิตคิด ธาตุรู้ในจิตก็เห็นความจริงพบความจริง จิตจึงขยายความคิดในสิ่งนั้นออกไป เกิดเป็นปัญญาขึ้นในทันทีปัญญาที่เกิดขึ้นจึงเป็นของจริงที่ต่อเนื่องกันบนความจริงเดิม จิตก็สั่งให้ร่างกายการปฏิบัติคือทำให้เป็นงานเป็นการขึ้นด้วยมีสติควบคุมอยู่ถ้าผิดสติจะเตือนจิต จิตก็จะสั่งกายให้แก้ไข ร่างกายทำงานได้ตามที่สมองของร่างกายสั่งการสมองรับกระแสเป็นคลื่นมาตามประสาทที่สัมผัสกัน คือวิญญาณปลายประสาทของร่างกายสัมผัสกับวิญญาณในจิตที่เรียกว่าจิตวิญญาณความรู้ที่จิตวิญญาณกับความรู้ที่วิญญาณในขันธ์ห้าเป็นความรู้อันเดียวกันเสมอไป ทำให้ผลจากการพิจารณาภาวนาเกิดเป็นความรู้ที่เป็นเหตุในให้ร่างกาย ทำคือปฏิบัติสำเร็จเป็นผลขึ้นแล้วเมื่อสตินึก ต่อไปอีกจิตก็นึกคิด ต่อเนื่องไปอีกก็จะขยายความรู้เป็นปัญญาต่อคือขยายออกไปอีกวิญญาณก็มีความรู้ส่วนขยายนั้นไปทำให้ร่างกายทำงานต่อเนื่องกันไป วงจรการทำงานจึงเคลื่อนที่ไปหลายๆรอบเป็นภวจักรคืออิทัปปัจจยตาเป็นปฏิจจสมุปบาทเป็นอาการหมุนเวียนเป็นรอบๆไป จึงเป็นวงล้อแห่งกรรมคือเป็นการกระทำขึ้น และเป็นเหตุเป็นผลขึ้นเหตุทำให้เกิดผลแล้วผลทำให้เป็นเหตุใหม่ก็เกิดผลใหม่ผลใหม่เป็นเหตุใหม่ที่เป็นผลใหม่ต่อเนื่องกันเป็นวงจร อดีตผลปัจจุบันเหตุปัจจุบันผล คือปัจจุบันเหตุอนาคตผลที่ต่อเนื่องเป็นภวจักร เป็นวงล้อเป็นเหตุเป็นผลที่เป็นอิทัปปัจจยตากันเช่น เวทนาเป็นเหตุขึ้นในจิต เวทนาก็เป็นอารมณ์ขึ้นในจิตคือผล ผลเป็นเหตุให้เกิดตัณหาคือเหตุ เหตุในจิตเป็นผลคืออุปาทาน อุปาทานเป็นเหตุให้เกิดผลในจิต ผลในจิตเป็นเหตุให้เกิดภพในจิต ผลในจิตก็ทำให้เกิดชาติ ชาติเป็นเหตุทำให้เกิดนามรูปคือผล เหตุคือชราขึ้นในนามรูป ผลคือมรณะของนามรูป เมื่ออวิชชามีอยู่ก็ไปตามวงเวียนแห่งกรรม คือการกระทำในชาติก่อนๆ โดยอวิชชาเป็นสิ่งพาจิตไปจุติ หรือปฏิสนธิใหม่ตามกรรม คือการกระทำให้อดีตที่เป็นอุปาทาน สร้างภพ สร้างชาติขึ้นใหม่เรื่อยไป เมื่อเป็นเช่นนี้ การพิจารณาภาวนาในขันธ์ห้า เน้นที่ร่างกายคือรูป ก็จะพบความจริงคือ ทุกขสัจเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดทุกขสมุทัยสัจขึ้น จากความจริงของการเกิดขึ้นและดับไป นับครั้งไม่ถ้วนของทุกขสัจและทุกขสมุทัยสัจด้วย ทุกขนิโรธสัจด้วย ทุกขอริยมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐที่เจริญให้มาก ทำให้มาก ทำให้รู้แจ้งและเห็นจริง เป็นอริยสัจสี่ทั้งหมดแจ้งแล้วนั้น อวิชชาเบาบางลงในท่ามกลางคือ ดับกลางสายในวงจรปฏิจจสมุปบาทด้วย การเจริญให้มาก ทำให้มากจากการพิจารณาภาวนา ก็ทำให้ตัณหาเบาบางลง เบาบางลง ด้วยความเบื่อหน่ายในนามรูปที่เป็นศูนย์กลางสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดทุกขสัจอยู่เป็นการต่อเนื่อง จากการจะดับทุกขสมุทัยสัจเสียได้ คือต้องดับอวิชชาในเบื้องปลายสุดท้ายให้สำเร็จ ด้วยสัจจญาณ กิจจญาณ และผลญาณ ในมรรคผลในอริยมรรคมีองค์แปดอันประเสริฐ ในสายดับในปฏิจจสมุปบาท ถึงการดับอวิชชาในจิตให้ดับไม่เหลืออีกเลย เพื่อการพ้นทุกข์ คือดับทุกขสมุทัยสัจไม่เหลือด้วย อาสวัคยญาณในวิชชาแปด ต่อไปนะคะ หลวงพ่อก็พยายามที่จะเอาความรู้ที่หลวงพ่อได้มานี้ ให้แก่ญาติโยม เพราะว่าหลวงพ่อมา มาสอนพระ สอนพระมา สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้ว ไม่ได้สักองค์ ทำไมถึงไม่ได้สักองค์ สอนดีแล้วสึกหมดอย่างนี้ บางองค์ก็มีอุบาสิกาอะไรไม่รู้ มาชวนสึกก็มี อย่างนี้เป็นต้น แล้วมันก็อยู่ไม่ได้สักองค์ เจ็บใจนัก อุตส่าห์สร้างวิชา ความรู้อย่างดีมาให้แล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่านะโยม แต่สมัยครั้นพุทธกาล โยมก็สอนพระได้อยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจใหม่ ไม่เอาพระละทีนี้ สอนโยม เพราะฉะนั้นสถาบันพลังจิตตานุภาพ ครั้งแรกนี้ หลวงพ่อไม่ให้พระเข้า เอาแต่โยม เพราะว่าโยมสึกไม่ได้ แล้วแน่นอน โยมสึกไม่ได้แล้วใช่ไหม ก็หมดแล้ว ไปไหนไม่ได้แล้ว หลวงพ่อก็มีแต่ว่าจะเอาออ่างมานำหน้า อย่างเช่น คนชื่อวิไลก็เอาออ่างมานำหน้าเป็นอาจารย์วิไล ชื่อนวล ชื่อนวลน้อยก็เป็น อาจารย์นวลน้อย เหล่านี้เป็นต้นนะคะ จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ สำหรับวันนี้นะคะ จบไว้เท่านี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ต่อไปนะคะ ขอเชิญทุกท่าน แผ่เมตตาพร้อมกันค่ะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อนีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบนมัสการเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน เทพเทวาทุกท่าน สิ่งใดที่ได้กระทำผิดล่วงเกินขออโหสิกรรมด้วยเถิด สาธุ สวัสดีค่ะ